นี่เรา ESCAPE มา วิ่งปรับแก๊สนะครับ แล้วก็ทดสอบไฟล์ remap นะฮะอ่า ก็คันนี้รถเดิมๆนะครับ ใช้แก๊สอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเครื่อง สามพัน นะครับ ก็จะค่อนข้างกินน้ำมันนะครับ ถ้าใช้น้ำมันไม่ไหวแล้วฮะอ่า แก๊สยังไงมันก็ประหยัดกว่านะครับ อ่า คราวนี้คันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็รถเดิมๆนั่นแหละ ติดแก๊สแล้วก็ remap รถเดิมค่อนข้างอืด นะครับ อืดเป็นเป็นเรื่องปกตินะฮะอ่าก็ด้วยอายุการใช้งานนะครับ อ่า แล้วก็ปีรถ นะครับ อ่า แล้วก็รุ่นรุ่นนี้เกียร์มันทดหนักมาก ทดหนักคืออะไร ทดหนักคือเหมือนกับว่า เอ่อ อัตราทดเนี่ย ถ้าเราเคยปั่นจักรยานนะที่มันมีเกียร์เนี่ย ถ้าเราลอง เกียร์แรกนะมันจะเบาขาเนอะไหมอ่า ปั่นยิกเลย แต่รถไม่ค่อยไปหรอกไม่ไม่มีความเร็ว แต่จะเบา แต่พอเรากดอีกทีกึกโซ่มันจะตกลงมาในร่องที่ว่าต่ำกว่านะฮะ อ่า อันนั้นเขาเรียกว่าหนักขึ้น ได้ speed คือได้ความเร็วมากขึ้น แต่ว่าขาเราจะเริ่มหนักแล้ว นะครับเนี่ยรุ่นนี้เป็นอย่างนั้นเลยครับ เกียร์มันจะหนัก เพราะนั้น เกียร์หนักใช้รอบต่ำแต่ความเร็วเยอะ อ่า แต่ถ้า ถ้าเกียร์หนักเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้ากำลังเครื่องมันตกปุ๊บ มันจะทำให้รถมันรู้สึกหนืดนะครับ อ่า เพราะนั้นกำลังจะต้อง ต้องดีด้วยนะครับ อ่า วันนี้เราหลังจากปรับจูนแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับกำลังดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ ใช้แก๊สแล้วก็ปรับแก๊สให้ประหยัดกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าอัตราการจ่ายเนี่ย บางบางจุดก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเยอะเราก็ปรับ ลดลงนะฮะ ตอนนี้วิ่งเบาเลยนะฮะ ความเร็ว เก้าสิบ นี่โหรอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ความเร็ว เก้าสิบ รอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คือเกียร์มันหนักมากนะครับ เกียร์มันหนักมาก นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือทดสเตอร์หลังเล็ก อ่า ทดสเตอร์หลังเล็ก สมมุติว่าสเตอร์หน้าเบอร์ สิบสี่ ข้างหลังเดิมเราเคยใช้เบอร์ สามสิบสองเนี้ย แต่เนี่ยเหมือนสเตอร์ ยี่สิบแปดอ่ะ แบบโอ้โห จะไหลปลายเลยนะ อ่า แต่ถ้ากำลังดีก็ก็เร็วอ่ะนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้สองคันแล้วนะฮะ อ่า อันนี้งานอู่ส่งมานะฮะ อ่า อู่นี้เขาก็ เป็นเซียน ESCAPE เลยนะฮะ อ่า คือเขาทำ ESCAPE เยอะนะฮะ อะไรหาที่อู่นี้ได้เลยนะครับ อ่า คืออะไร ESCAPE นี่ไปที่นี่เลย overhaul เครื่องอะไร ทุกอย่างที่นี่มีนะครับ อ่า อู่นาวีออโต้นะฮะ อ่า ก็จะเป็นทำ ESCAPE โดยเฉพาะเลยนะครับ อ่า ในในในกลุ่มจะรู้กันนะฮะ อ่า อู่นาวีนะฮะ อ่าทำ ESCAPE นะฮะ คือเขาจะ เขาจะมีอะไรพวกนี้เยอะมาก แล้วเขาก็ชำนาญเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะฮะ อ่า วิ่งดีเลยนะฮะ วิ่งดีเลยนะฮะ โอ้เบามาก คือแบบ เหมือนเหยียบใช้กำลังน้อยมากอะเหยียบเบาๆแบบ ใช้กำลังน้อยมากนะตอนนี้รอบรอบพันกว่าความเร็วหนึ่งร้อยอะรอบประมาณพันพันเจ็ดเอง รอบพันเจ็ดความเร็วหนึ่งร้อยโอ้โห นะฮะมันจะทดเยอะไปไหนเนี่ย คือเครื่องสามพันน่ะนะฮะมันก็เลยทดเยอะนะครับ รอบต่ำมากแต่ความเร็วเดินปลิวเลยถ้าจูนดีๆนะประหยัดแน่นอนนะฮะมันจะกินแก๊สน้อยแล้วก็จะไหลไหลไหลรถพวกนี้เดินทางไกลไม่เหนื่อยผมบอกเลยนะเพราะว่าอะไรรอบเครื่องมันต่ำไงเหมือนเราไม่ต้องเร่งเยอะแต่รถอะไปปลิวเลยนะฮะซึ่งเราอยู่เลนขวากับเขาได้เลยแต่เราใช้รอบแค่พันแปด แต่เราอยู่ขวากับเขาได้เลยอ่ะอ่าแต่ถ้าเป็นรถเล็กๆเนี่ยรอบเครื่องมันจะหึงเลยเวลาเราเร่งอ่ะนะครับอ่าเพราะนั้นนะครับรถพวกนี้เหมาะกับการเดินทางไกลมากนะครับ โอเคนะครับก็ ทำการปรับจูนเป็นที่น่าพอใจนะคันนี้ก็คือโดยรวมดีแล้วนะครับ อ่า โอ้โหรอบ ทดทดเยอะจริงนะครับทดเยอะจริงใช้รอบต่ำมากนะครับ อ่าใครมี ESCAPE นะครับก็ นะครับสนใจทักได้เลยนะครับหรือว่าใครจะซ่อมบำรุงนะฮะ ก็ไปที่อู่นั้นก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็ทางอู่ก็ contact กับเราอยู่แล้วนะฮะอ่า รีแมปนะครับ จัดให้นะฮะ กดเบาๆนะฮะโอ้โห ไปปิวเลยกดเบานะฮะ เหยียบคันเร่งประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ รถไปริ้วเลยแต่คันนี้พวงมาลัยคันนี้มันขืนๆหน่อยผมไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะฮะมันเหมือนมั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 นพยายามจะลงข้างทางนะฮะ มันแบบ เขาน่าจะมาซ่อมไอ้ตัวนี้แต่ยังไม่ได้ซ่อมส่งมาจูนก่อนนะครับอ่าน่าน่าน่าจะดูตรงนี้ด้วยนะแต่เหมือนยังไม่ได้ทำ ส่งมาจูนก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะอ่า พวงมาลัยมันขืนๆนิดๆนะฮะอ่าเหมือนมันแล้วก็มันรถมันสูงด้วยเราไม่เคยขับนะฮะ จะรู้สึกเบาๆวิวๆเลยนะ โอเคเลยนะครับวันนี้ก็ไลน์นี้จบแค่นี้นะวันนี้สองคันนะฮะ ESCAPE นะฮะ จูนแล้ว คันเร่งเบานะฮะใช้กงใช้แก๊สนะครับ อ่า ดีมากนะครับ เนียนกริบเลยนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้จบไลฟ์แค่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นกันยังไงมีอะไรฮะ โอ้แอร์เย็นเย็นกันนี้ทีแรกเหมือนไม่เย็นโอ้ทำไมมันเย็นอย่างวะตอนนี้ปิดก่อน โอเคนะครับ วันนี้ช่วงเย็นนะครับ คันนี้คันท้ายสุดของวันนี้นะอ่า เดี๋ยวดูคันเร่งเนี่ยเหมือนคันเร่งช้า คันเร่งช้า
แล้วกลับมาแก้ที่หัว
ใช่ คันเร่งมันช้าพี่ พอลงมาปุ๊บบิดหน่อยปุ๊บมันลง
ใช่ครับเพราะตอนผมมาผมผมไม่ปลดไอ้เวลารถติดแล้วผมก็เหยียบเหยียบอาไปเลย
อาเลย ใช่มันเหมือนกับ